ดู Credit Suisse นิดนึงนะครับ การวิเคราะห์ของคุณคนนี้น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าไม่ใช่ too big to fail นะฮะ
Is a
มันคือ too big to save too big to be saved นะฮะต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าใหญ่เกินไปที่จะร่วงนะ อันนี้เรียกใหญ่เกินไปที่จะช่วยนะฮะ อันนี้คือ คุณโรบินี่เนี่ยก็ <coughs> ค่อนข้างจัดหนักอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Credit Suisse นะฮะอ่ะลองฟังบางช่วงบางตอน
Switzerland is a devolved federal government with the cantons with great strength. What is your knowledge of Swiss regulators right now? How removed are they from the Credit Suisse crisis? Can they be active today to help their beleaguered bank?
Well, they can be active today, even if they have a system that is delegated. However, the problem is that Credit Suisse, by some standards, might be too big to fail, but also too big to be saved. It's not clear that, unlike the United States, the federal system has enough resources to engineer a bailout.
Too big to be saved.
And what they need certainly is more capital. And the question is whether they're going to get that capital or not. Otherwise, bad things can happen.
Otherwise bad thing can happen นะครับ ฟังดีๆนะผมตอนนี้ผมค่อนข้างเจาะไปที่รายงานหลายๆฉบับนะครับผมพยายามจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็เดาเหตุการณ์ข้างหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นCredit Suisse เนี่ยที่มีข่าวไม่ดีในช่วง weekend เนี่ยที่ผ่านมามันค่อนข้างจะ crisis เหมือนกัน แล้วก็ข่าวลือหนาหูมากเลยนะว่าพยายามที่จะ bail out ให้ได้นะครับ การ bail out จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็ได้ข่าวว่าพยายามจะปิดดีลให้ได้ภายในสัปดาห์สุดสัปดาห์นี้ด้วยนะนั่งคุยกันเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับเพราะว่าถ้า ไม่สามารถปิดดีลได้เนี่ย Credit Suisse ลำบากนะครับแล้วก็ เหมือนได้รับเงินสนับสนุนมาก็จริง แต่ว่าแรงถอนยังคงต่อเนื่องก็อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังแหละนะฮะถ้าคุณเป็น fractional reserve แต่ไม่รู้ว่าคุณ reserve กี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าคุณเล่น reserve อยู่แค่ 10%เนี่ยไอ้ 90%คนมาแห่ถอนนะมันไม่พอดอกนะฮะแล้วก็คนอื่นมาช่วยเติมเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่พอเพราะมัน too big ไง too big to be safe นะฮะใหญ่เกินกว่าที่มันจะไป save ได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็วิธีการ save ของธนาคารพวกนี้ก็คือ หาคนที่ใหญ่กว่ามาซื้อนะครับหาคนที่ใหญ่กว่ามาซื้อ แต่ว่า Credit Suisse เนี่ยมันไม่ใช่ องค์กรที่มัน โอ้โห เล็กๆนะที่จะซื้อง่ายๆนะฮะคนที่ใหญ่กว่ามันเหลือไม่กี่คนแล้วนะฮะถ้าแบงก์เล็กๆอย่าง SVB อะไรเงี้ยยังพอแบบไปอุ้มไปเอิ่มอะไรกันได้นะครับนี่ขนาดรัฐบาลก็เรียกว่าใหญ่สุดแล้วนะ ของประเทศเนี่ย ประกาศสนับสนุน Credit Suisse เต็มที่แล้วก็ไม่ยอมให้ Credit Suisse ล่มนะฮะ ก็ยังเหนื่อยใจว่ารัฐบาลจะต้องเติมเงินอีกเท่าไหร่ในการช่วยเหลือตัว Credit Suisse นะ เพราะการประกาศเนี่ยมันภาพมันยังติดลบอยู่อ่ะ คือผมบอกแล้วไงว่าราคาหุ้นมันถึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าราคาหุ้นมันยังส่อไปทิศแบบเนี้ย มันคือคนไม่เชื่อนะ มันคือคนไม่เชื่อ ถ้ารัฐบาลเนี่ยพูดว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงล้มนะ นี่ขนาดพูดแบบเต็มที่แล้วนะสวิตเซอร์แลนด์จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะดึง Credit Suisse ขึ้นมานะใส่เงินไปอีกไม่อั้น unlimited หรือพูดให้มันเต็มที่ไปเลยเนี่ย ถ้าคนเชื่อเนี่ยโอ้โหหุ้นมันจะกลับมาเลยนะแล้วก็ ดูดีอ่ะดูดี อันนี้มันไม่ใช่นะฮะมันเหมือนพูดอะไรไปก็เปล่าประโยชน์คือเวลาอย่างผมถึงบอกไงว่านี่คือจุดเปราะบางของธนาคารมากๆเลยนะมันเหมือนเปลือกไข่อ่ะมันจับข้างนอกก็แข็งๆดีนะหรือแก้วก็ตามเนี่ย แต่มันปิ๊เดียวเนี่ยมันแตกแบบ เป็นเส้นยาวๆได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงจุดนั้นแล้วพอมันร้าวเนี่ยมันพยายามจะประสานเท่าไหร่มันก็ประสานไม่ค่อยไหวนะ วิธีก็คือต้องเอาแก้วใบใหม่มาเปลี่ยนแก้วใบใหม่ไปเลยนะ cover ใบใหม่ก็คือหาคนมา bail out แต่ที่พอ bail out Credit Suisse เนี่ยไม่ง่ายนะไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันใหญ่เกินไปนะครับมีข่าวครับนี่คือข่าวล่าสุดที่เพิ่งมาเมื่อตอนประมาณตี 5นะจากบูมเบิร์กนะผมก็ ไอ้ที่มา late เนี่ยก็นั่งอ่านข่าวนี้อยู่แหละไวสุดนะตี 5:50 นาทีนะเกือบ6โมงนะเพิ่งมาเมื่อตะกี้นี้ ก็ ว่าข่าวบอกว่าทาง คุณบูมเบิร์กก็คง confirm มาเรียบร้อยแล้วล่ะข่าวบอกว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการจัดดีลนะจับ matching แล้วกัน matching business นะเรียกทาง UBS นะฮะ ซึ่งเป็น นั่นแหละก็เป็นสายเดียวกันนะแล้วก็ Credit Suisse ก็เป็นคู่แข่งด้วยนะ part ให้เข้ามาเนี่ยมา take over ไปนะฮะแล้วก็จะมีการพูดคุยในช่วง weekend นี้เลยนะครับจะปิดดีลให้ได้ใน weekend นี้งั้นนี่คือ Financial Times พูดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องจับตามองว่าดีลจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะหลายๆครั้งเนี่ยพยายามจะปิดกันตอนสุดสัปดาห์เพราะว่าตลาดมันปิดอยู่ทุกอย่างมันจะได้ไม่กระตกกระตากมากนะครับผมว่าทำงานกันขยันขันแข็งแน่นอนนะศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีอะไรอยู่ดีๆก็เซอร์ไพรส์ตลาดขึ้นมานะครับ และให้ดูสังเกตราคาหุ้นไว้ ถ้ามันเด้งขึ้นนะแสดงว่าตลาดค่อนข้างตอบรับไปในทิศทางที่เด้งขึ้นแหละมันเด้งแหละแต่ว่าเด้งแล้วมันลงต่อหรือเปล่าถ้าเด้งเพื่อลงอันนี้มันก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเด้งแบบกลับตัวเลยเงี้ยแสดงว่าเชื่อมั่นแล้วนะ Credit Suisse รอดตายแล้วอะไรเงี้ยนะครับ จุดเปราะบางของธนาคารเป็นแบบนี้แหละนะครับ ใหญ่ๆดูดีแต่พอ แตกนิดเดียวทุกคนแห่ถอนจริงๆนะไม่มีใครปราณีแน่นอนนะ bank run เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดนะคุณลองเป็นผู้บริหารแบงก์เดี๋ยวแล้วคุณรู้ว่าคุณไม่มีเงินพอสำหรับทุกคน แล้วทุกคนแห่ถอนอ่ะคุณจะพูดยังไงให้คนที่เข้ามาสบายใจ คุณพูดอะไรไปก็เท่านั้น ถูกไหม อย่างมากก็พูดแค่ว่าผมยังแข็งแกร่งอยู่ ผมมีให้ถอนเยอะอะไรเงี้ยแต่กล้าเรียกแขกไหมล่ะบอกมาถอนเยอะๆเลยผมมีหมดแล้วเนี่ยก็ทัวร์ลงเนี่ยก็ถอนหมดจริงก็ไม่มีตังค์จริงๆอีก ยุ่งนะ ก็เป็นปัญหาแล้วกัน งั้น UBS Group AG นะตอนนี้กำลังพยายามที่จะ acquire นะครับ all นะตอนแรกคือเป้าหมายคือทั้งหมดนะ all หรือถ้ามันไม่ได้ก็คือ part นะบางส่วนของ Credit Suisse Group AG น่าสนใจแล้วกันนะก็เอาใจช่วยแล้วกันว่าถ้ามันจบไปนะหรือว่าถ้ามันช่วยไม่ได้เนี่ย ฝั่งยุโรปอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็วิ่งต่อไปฝั่ง SVB เองก็ภาพเช่นเดียวกันครับหลังจากที่ Fed Federal Reserve นะกระทรวงการคลังแล้วก็หลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาอุ้มนะฮะแล้วก็อัดฉีดเงินมาเยอะเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีแรงถอนอยู่ไม่เลิกนะฮะสุดท้ายอาจจะต้องไปจบด้วยการซื้อนะฮะเพราะถ้าเกิดมีใครมาซื้อสักคนเนี่ย แรงถอนอาจจะหายไปเหมือนเปลี่ยนแบรนด์อะ เปลี่ยนล้างใหม่นะแบรนด์นี้ทุกคนจ้องถอนนะพอ แบรนด์นี้หายไปแล้วถูก occupy โดยคนนี้นะฮะอ๋อคนนี้เหรอคนนี้เครดิตดี ก็จะหยุดได้อะไรแบบเนี้ยนะครับมันต้องเอาคนที่เครดิตดีกว่า มาโบะนะประมาณนั้นก็ฝั่งของ SVB เนี่ยก็จะมีทาง Apollo แล้วกัน Apollo เนี่ยพยายามที่จะ bail out แหละพยายามที่จะ buy บางส่วนนะ buy ทั้งหมดทั้ง business แต่ถ้าไม่ได้ก็คง buy บางส่วนนะครับเห็นไหมว่าทั้งอเมริกาทั้งสวิตเนี่ยก็มีทางแก้ที่คล้ายๆกันอยู่นะฮะก็พยายามที่จะ นี่แหละ <laughs> พยายาม bail out อยู่ดีนะฮะก็เงินทุนรัฐบาลที่ถอนส่งไปช่วย deposit ก็เป็นแค่การยื้อเวลาเฉยๆแล้วก็ให้คนมา bail out นั่นเอง นี่เห็นไหมแล้วก็เมื่อวานนะอันนี้ก็เป็น breaking news ซึ่งก็รายงานไปเรียบร้อยในช่วงที่เป็น อะไรนะตั้งวงเล่านะแต่ก็พูดอีกรอบในรายการนี้แล้วกันนะครับสำหรับ SVB Financial Group เป็นบริษัทแม่นะฮะเป็น former umbrella นะครับก็บริษัทแม่ของไอตัว SVB อ่ะนะครับ Silicon Valley Bank นะก็ประกาศ file Chapter 11 ไปเรียบร้อยแล้วนะก็ แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับพอมัน Chapter 11 ไปเนี่ยน่าจะไปกระทบบริษัทเทคนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับตลาดทุนหรือคริปโตอย่างไรก็ต้องไปเฝ้าจับตาอีกทีนะครับ